นานแล้วเรื่องครุฑกับนาค เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครุฑกับนาคครุฑเนี่ยนะเป็นลูกน้องของวิรูหกะวิรูหกะก็เป็น เป็นนาคที่เป็นพญาเจ้าแห่งนกอ่ะ
ค่ะ
งั้นครุฑก็เป็นนกเป็นเจ้าแห่งนกเนื่องจากใน พระไตรปิฎกเล่มที่หกสิบแปดขุททกนิกายปฏิสัมภิทาท่านพระสารีอุปมา นาคกับครุฑอ่ะเหมือนศัตรูกันครุฑชอบรังแกนาคคาบนาคไว้
ค่ะ
ถูกคาบเรามีไว้มีสมัยก่อนในมีครับมีจริงถูกคาบเจอไม่ได้ถูกคาบแน่นอน พระสารีบุตรจึงมาอุปมาอุปไมยในเรื่องของวิปัสสนาญาณในวิปัสสนาญาณเยอะนะท่านผู้ฟังอาจจะฟังงงญาณหนึ่งเรื่องมุญจิตุกัมยตาญาณญาณที่เราอยากหนีอยากพ้นไปจากสภาพที่มีอยู่เกิดความเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าเจริญวิปัสสนาจนกระทั่งเห็นความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนด้วยกฎแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ในที่สุดก็อยู่ภายใต้กฎของโลกโลกนี้ก็คือเกี่ยวข้องด้วยภพสิ่งใดเกี่ยวข้องด้วยภพสิ่งนั้นต้องยอมรับความสูญสลายหมดเขาเลยพิจารณาได้จึงเกิดความเบื่อหน่ายอยากพ้นไปจากสภาพอย่างนี้ซึ่งเชื่อมั่นคนเจริญวิปัสสนาแล้วอยากหนีอยากพ้นไปจากสภาพอย่างนี้ไม่อยากอยู่
ค่ะ
แต่เนื่องจากกำลังของญาณปัญญาไม่ดีพอก็เลยสละไม่ได้สักวันหนึ่งกำลังญาณดีพอต้องสละแล้วอยากหนีอยากพ้น
ค่ะ
แล้วเข้าสู่มิติหนึ่งแห่งการปฏิบัติเขาเลยเปรียบเหมือนว่านาคเนี่ยก็เหมือนกับว่านาคที่อยู่ปากครุฑดิ้นรนกระวนกระวายจะหลุดออกจากปากครุฑฉันใดผู้ที่ได้มุญจิตุกัมยตาญาณก็อยากออกจากโลกที่เป็นอยู่อย่างนั้นก็ฉันนั้นแม้กระทั่งนาคตัวหนึ่งก็เช่นกันหรืออุปมาเหมือนไก่ที่ติดอยู่ในกรงทองแม้เป็นกรงทองแต่นกไม่ได้รับความอิสระอยากหนีอยากพ้นไปจากกรงทองคนที่เจริญวิปัสสนาก็เช่นเช่นนั้น หรือกบที่อยู่ในปากของงูอยากดิ้นรนออกจากปากของงูฉันใดเราผู้ปฏิบัติถึงมุญจิตุก็เป็นเช่นนั้น หรือข้าศึกที่ถูกตีวงล้อมอยู่แล้วก็ชนกำแพงอยากหนีจากวงข้าศึกอย่างไรผู้ที่ได้ญาณนี้ก็อยากออกจากสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันแม้สิ่งนั้นจะเรื่นเริงบันเทิงใจจะนำความสุขมาสักเท่าไหร่จะรวยขนาดไหนก็เบื่อ
อาจารย์ครับแล้วสำหรับนาคในโลกมนุษย์อย่างเงี้ยครับถ้าเราจะบูชานาคได้ไหมแล้วคนที่จะบูชานาคนั้นต้องประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรแล้วเราจะขอพรอะไรจากนาคแล้วจะได้รับผล
มา ขออนุญาตตอบคราวนี้ถ้าผิดพลาดประการใดกระผมขอขออภัยด้วยเนาะการบูชานาคคืออย่างนี้ถ้าเราเป็นพุทธศาสนิกชนแล้วพระเจ้าตรัสเสมอว่า เราต้องมีไตรสรณคมเป็นที่พึ่งดังพระองค์ตรัสเสมอในสมัยที่พระองค์จะไปพระนิพพานพระองค์ตรัสว่าอานนท์บุคคลเหล่าใดได้นับถือในพุทธคุณเก้าบทของเราเมื่อตายเพราะกายแตกดับแล้วยะละกายจากมนุษย์ไปสู่ความเป็นสวรรค์แน่นอนบุคคลใดมีพระธรรมเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเมื่อตายเพราะกายแตกดับแล้วย่อมไปสู่สวรรค์บุคคลใดมีอริยสงสาวกคุณของอริยสงสาวกเก้าบทมีสุปฏิปันโนเป็นต้นตายเพราะกายแตกดับย่อมไปสู่สวรรค์ดูก่อนอานนท์อีกสิ่งหนึ่งคือบุคคลเหล่าใดมีศีลไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอยนั่นแหละจะเป็นสรณะเป็นที่พึ่งสรุปแล้วพระเจ้าตัดแว่นธรรมก็คือแว่นส่องใจดูตัวเองว่าจะไปสวรรค์นรกก็ดูจากไตรสรณคมบุคคลใดมีไตรสรณคมบุคคลนั้นย่อมมีสวรรค์เป็นที่ไปท้ายสุดก็ได้เป็นมรรคผลเพราะไตรสรณคมเป็นคุณสมบัติของพระโสดาบันพระโสดาบันแล้วชาติเจ็ดชาติก็มีไตรสรณคมฝังแน่นอยู่ในจิตใจเพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องมีไตรสรณคมเป็นที่พึ่งไม่ใช่มีพญานาคเป็นเป็นสรณะบุคคลเหล่าใดถ้ามีนาคราชเป็นสรณะเป็นที่พึ่งบุคคลนั้นตกจากไตรสรณคมไปซะแล้วซึ่งนาคราชตามที่บอกว่านาคราชที่เราส่วนใหญ่ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอุเบกขาสันติรณะอกุศลเนาะนาคไม่สามารถรักษาเราเราไม่จำเป็นต้องบูชานาคเราควรบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อิติปิโสเป็นเช่นไรสวากขาโตเป็นอย่างไรสุปฏิปันโนเป็นอย่างไรเราต้องรักษาไตรสรณคมไม่ใช่ไปรักษาบูชานาครักษาบูชานาคตกจากไตรสรณคมทันที
งั้นต้องเรียนถามอาจารย์ค่ะว่าอย่างเงี้ยอะแล้วถ้าเราเป็นมนุษย์น่ะ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราพูดถึงว่าพญานาคในโลกมนุษย์ของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเดรัจฉานแล้วถ้าเราเป็นมนุษย์น่ะเราจะมียังไงเราจะไปกราบไหว้พญานาคได้หรือเปล่าแล้วถ้าเราไปกราบไหว้พญานาคนี่สองคำถามนะคะอาจารย์หนึ่งเรากราบไหว้พญานาคได้ไหมถ้าเป็นพญานาคที่เป็นสัตว์เดรัจฉานและถ้าเป็นพญานาคที่เป็นเทพเรากราบไหว้ได้ไหมแล้วถ้าเราจะกราบไหว้เราจะกราบไหว้อย่างไรมีสามคำถาม้ค่ะ
ครับ อืม ครับ ได คือกรณีถ้าสมมติว่าเป็นนาคที่เป็นสัตว์เดรัจฉานเนาะจริงๆทั้งหมดเนี้ยเรายังไม่รู้เลยว่า นาคเนี่ยที่ปรากฏอยู่ของจริงหรือของไม่จริง
นะคะค่ะ
ถูกไหมถ้ากรณีถ้าเป็นนาคที่เป็นสัตว์เดรัจฉานเนี้ยเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเรากราบเพื่ออะไร ต้องถามใจว่าเรากราบเพื่ออะไรกราบเพื่อบูชาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นสรณะที่พึ่งของเราพระจะตรัสว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สรณะเป็นที่พึ่งเราก็สวดมนต์นะไม่มีธรรมอื่นใดที่เป็นสรณะประเสริฐเท่ากับพุทธสรณะย่อมไม่มี
ค่ะ
ไม่มีมีสิ่งอื่นใดที่ประเสริฐเท่ากับธรรมสรณะย่อมไม่มีไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะประเสริฐเท่ากับอริยสงฆ์สาวกเป็นสรณะย่อมไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องถามตัวเองเรากราบไว้เพื่ออะไร ถ้าเรากราบไหว้เพื่ออะไรเนี่ยเราได้คำตอบสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะให้คำตอบเราเองเนาะแล้วอยู่ดีเราจะไปปะกราบพญานาคเพื่ออะไร
ก็นี่ค่ะอาจารย์ตอนนี้คือเหมือนว่ามาแรงในโซเชียล
มาแรงมาก
หวยเรามีเลขใช่ไหมไปขอพรเอ่อเราเชื่อมั่นว่าถ้าเราขอแล้วพญานาคให้นั้นให้นี่อะไรประมาณอย่างนี้
อ่า คือสิ่งที่สิ่งที่ขอมันเป็นเรื่องของทุกคนเป็นอยากที่จะได้สิ่งพึงปรารถนาแต่สิ่งเหล่านั้นนะเขาอำนวยเราไม่ได้เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสข้อความชัดเจนเลยกับนางวิสาขาหรือกับท่านถาบ่อยครั้งว่าดูก่อนวิสาขาเราไม่เคยให้พรใครมานานพระองค์ไม่สามารถให้ใครสำเร็จได้ด้วยตัวพระองค์เองแต่พระองค์ทรงรู้ว่าบุคคลนี้เคยทำกุศลในอดีตพระองค์ก็จะแสดงธรรมเป็นปัจจุบันอารมณ์ให้เขาเกิดกุศลกุศลในปัจจุบันก็จะทำหน้าที่อุปถัมภ์กรรมกุศลของเขาเองมาส่งผลให้เขาเอง
อือฮึ
อ่า
ค่ะ
คราวนี้เราก็กลับมาที่นี่เผอิญเขากราบพญานาคแล้วเขาได้สมความปรารถนาเขาไม่กราบตอนนั้นเขาก็สมความปรารถนาอยู่แล้วเพราะกุศลในการก่อนส่งผลให้เขาสมความปรารถนา
อือฮึ อือฮึ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขายังไงเขาก็ต้องได้แล้วถามว่าคนที่อีกเยอะแยะที่ไม่ปรากฏตัวกับพญานาคไม่รู้กี่ล้านครั้งแล้วไม่สมความปรารถนาก็เยอะแยะงั้นเราไม่ได้ทำสถิติมีร้อยคนกราบแล้วจะได้สำเร็จกี่คนไม่สำเร็จกี่คน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนื่องจากเราศรัทธาแต่ศรัทธาไม่ถูกที่ศรัทธาไม่ถูกที่ก็คือเข้าสู่ความงมงายศรัทธาใดขาดปัญญาศรัทธาล้นเกินไปก็คือความงมงาย
กราบเพื่ออะไร
อ่ากราบเพื่ออะไรถามก่อน
กลับกลับกลับมาเรื่องพญานาคอีกทีหนึ่งนะคะกราบเพื่ออะไรแต่ว่าโดยโดยถ้าเราเป็นมนุษย์เราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปกราบสัตว์เดรัจฉานถูกไหมคะ
อ่า ถูกต้อง
ต่อให้เราไปขอนู่นขอนี่แต่ ถ้าเราไม่เราเราไม่กราบไหว้เราก็อาจจะได้ก็ได้เพราะว่าบุญกุศลเราถึง
กุศลในการก่อนส่งผลยังไงก็ได้นะ
โอเค ค่ะ แต่หากอาหารโรงเรียนถามนะคะอาจารย์แต่หากพญานาคตนนั้นๆที่เราไปกราบไหว้สมมุติว่าเขาเป็นเทพหรือเขาเป็นคนทำความดีเขาก็เป็นเหมือนแบบเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายที่ทำความดีกับเราถ้าเราจะกราบไหว้เราควรจะวางจิตยังไงแล้วกราบยังไงมีเป้ายังไงไหมคะอาจารย์คะ
อ่า ได้ครับมีครับถ้ากรณีสมมุติว่าเป็นพญานาคเทพนะแต่ทุกคนไม่รู้หรอกว่า
เราไม่สามารถทราบได้
ไม่สามารถรู้ได้เพอเราจะกราบเทพก็เทพองค์หนึ่งเป็นเทวดาพระผู้มีพระเจ้าตรัสสอนไว้ในอะไรในเรื่องของเทวตานุสติ แม้พระอริยสงฆ์ก็ยังมีคุณเทวดาพระองค์ให้กราบที่คุณเทวดาไม่ได้กราบตัวเทวดาเทวดารักษาเราไม่ได้เทวดาก็แย่เหมือนกันแหละตามตีจูเอี้ยปึกเต่ากงตามต้นไม้ทุกขเทวดาเทวดานี้ลำบากหมดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์ให้กลับคุณเทวดาคุณเทวดาที่ปกปักรักษาเราก็คือศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาหิริโอตะสัพปะสัพปุริสละนาเจ็ดนี่คุณเทวดา
อีกทีนะคะอาจารย์คุณเทวดามีเจ็ดอันศรัทธาศีล
เรา ศรัทธาศี ลสุตะจาคะปัญญาหิริโอตตปะนี่คือคุณเทวดาเทวดาตอนที่เขายังไม่เป็นเทวดาเขามีเจ็ดอย่างพอตายคุณนี้เลยทำให้เขาไปเป็นเทวดา
จาคะปัญญา หิริโอตัปปะ
ฉะนั้นทุกวันนี้เราต้องกราบคุณเทวดาพระองค์ไม่เคยบอกว่าให้กราบตัวเทวดาแม้กระทั่งพระอริยสงสาวกยังมีคุณเทวดาสมัยหนึ่งพระ พระมหานามะพี่ชายพระอนุรุตอะตกลงเขาไม่ได้บวชนะได้ถามพระเจ้าว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ยังต้องบูชาเทวาบอก ดูก่อนมหาบพิตรภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมยกคุณเทวดาทั้งเจ็ดเป็นพยานในฐานะที่ตั้งอริยสงสาวกก็มีเทวดาแต่มีคุณเทวดาเพราะอริยสงสาวกคุณมากกว่าเทวดาไปกราบเทวดาทำไมแต่ไปกราบที่คุณเทวดาคือศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาหิริโอตปะ นี่คุณของเทวดางั้นเราจะกราบพญานาคไม่ได้กราบที่ตัวพญานาคเรากราบที่เทวเราก็ไม่กราบตัวเทวดาเราจะกราบที่เทวดาสัตว์ภพเราก็ไม่ได้กราบที่ตัวเทวดาสัตว์ภพแต่เรากราบที่คุณเทวดาดังปรากฏในเรื่องของเทวตานุสติในอนุสติสูตรในพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบสามในอังคุตตรานิกายติกานิบาตพระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรายกเทวดาในฐานะพยานเรากราบที่หน้าของเราหิ้งพระบอกว่าเทวดาชั้นจตุมหาราชิกามีจริงดาวดึงส์มีจริงยามามีจริงนิมมานรดีดุสิตมีจริงนิมมานรดีมีจริงปรนิมิตวสวัตติมีจริงเทวดาเหล่านี้มีคุณเทวดาศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญาหิริโอตปะชนิดใดณบัดนี้เราก็มีคุณเทวดาศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญาหิริโอตปะชนิดนั้นขอให้คุณเทวดาจงปกปักรักษาตรงนี้คือสัมมาเทวดาแต่กลายเป็นเพี้ยนว่ามีเทวดามาสิงตัวเรา ฉะนั้นต่อไปนะจะไหว้นาคเทวดาไม่ว่าไหว้เถอะแต่ไหว้ที่คุณของเทวดาที่เขาไปเป็นนาคเทวดา
หรือพระสงฆ์ที่ไปทำพิธีบวงสรวงเกี่ยวกับพญานาคอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ผิดพระวินัยหรือเปล่า
อืม มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ในคันธธุระวิปัสสนาธุระครับ
ค่ะ
ไม่ได้เลย